สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
หันหน้ามา หันหน้ามา
โอ
อามโอ้ เพื่อสิได้กิน
อืม
มาดูหน่อยค่ะ
อืม
ต้นฮัก
ตาหายไปข้างหนึ่ง
อ
วาดื
ม
เป็นตัวแซ่บหลายแท้
อร่อยครับ อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับผม
ทำตาแบบหวานๆหน่อยื
อ ม
ยำโอ้ทำเองนะคะทำกับมือ
นะครับ
ดูชิ้นมะม่วงสิ อันพ่อเปาชิมหน่อยค่ะ
นะครับขอบคุณ
ชิมยำไอ้
เอาเครื่องไหนเป็นเครื่องไหนอะลูก
นี่เครื่องนี้ของผมครับ
ไอ้เครื่องใคร
อ้าวโอ
นะฮะเนี่ย
้
โอ้พอชิมดู
คือโอ้ย
โอ้
เป็นไรอ่ะ ตัดไม่เป็นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ตัดไม่เป็นพ่อไปโดนไอ้นั่นไอ้ตัว
ตัวอะไร ตัวอะไร
เนี่ยไอ้ตัวโดนไอ้แบบนี้เข้าเนี่ย
เอา
อ๋อตัวสโมโนโฮเหรอ
อันนี้เป็นยำกุ้งสดปลากรอบ
เอากุ้งใส่หน่อย
มะม่วง
หากุ้ง
ไม่ต้นฮักต้องไปอยู่ฝั่งข้างพ่อน่ะหน้าเหมือนกันเลยไปชิมข้างกันเลย
เหมือนกันบ่
เนี่ย
เหมือนพี่กับน้องเนาะไปไปไปต้นฮัก
ออกไปไปไป
เดี๋ยวพ่อถือไว้ก่อนเดี๋ยวแล้วไปไปไปแล้ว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 โอ้ยกิน
เอ้า ไม่ได้ถ่ายเหรอ
ใครไม่ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายนี่นะ
ใครไม่ถ่ายใครไม่ถ่าย
อ้าวผมกดไปแล้วนะ
โอ้
ยังไม่ถ่ายเลย
อืม
อาแม่ไม่ได้อ่านบอก
อย่ามามองหน้าแม่ด้วยแม่กดไปแล้ว
มาเอาใหม่ตอนยำไม่ได้บอก
อืม อืม
ได้ แต่ตอนชิมไม่ได้
ได้แท้ ตอนชิมก็ว่า
อืมอืม
ลูกจิ๊บมาถึง
อืม
เนี่ยไปพูดเรื่องเล่นกันแล้วนี่
มันจะเข้า
ได้เหมือนกันนะพ่อ
ยำเพลอเดี๋ยวกบๆมันลักขี้นกเอาต้นฮักกินนะแม่มันลักขี้นกนะ
อืม อืม
<laughs> ต้นฮักมันละจุ่มนี่
อือหือ
อืม
เฮ้ยกับแกอยากกินน้ำ
อืม อืมอร่อยมากอืม
พ่อถือไว้จักชั่วโมงหนึ่งพ่อ
อืม
อ้าวหนึ่ง
อือหือนะ
สอง
สาม
สาม สี่
อือหือ
ห้า หก เจ็ด
หน้าที่ต้นฮักเลยฟิน
แปด
คน
อืม
นะฮะ โอเคนะฮะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมนะโอ้ยแซ่บ
แซ่บหลาย ลุงจิมอร่อยไหมคะ อร่อยอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่
โอ้ยแซ่บ
แซ่บจนตาหายไปขังเลย
มีหอยแครงมีปูเนาะ
ก็หอยแครงไม่มีก็บอกว่าให้โอทำพรุ่งนี้
หอยแครงมันไม่มีนะ เดี๋ยวเป็นวันอื่นก็ได้นะฮะวันนี้ก็เอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะโอเนาะ
ยำกุ้งสดไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเรามาทำนะ
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับใครที่ต้องการก็ลองทักมาดูนะเผื่อเราจะขายให้
ต้องเพราะว่ามันมืด วันนี้เรามีอะไรนะคะกินนี่
โอเคนะคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นแตง อันนี้
ลุยเลยต้นฮักขอบคุณครับ
เนื้อหมูใช่ไหมลุงจิม เนื้อหมูเนาะ
เนื้อหมู
แล้วก็ยำ น้ำพริกอันนี้หวานอันนี้ขมนะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ไก่นะคะไก่บ้านไก่ย่าง
ไก่บ้าน
กินเลย
กินต้นฮัก กินโอ้ย่างไก่
ย่างไก่อร่อยมาก
ย่างไก่บ้านได้ลูกเอ้ย
แม่หมัก
แซ่บ
ซื้อกาแฟไฟว่าจะกินไม่ได้กินจ้อย
ว่ายำทางกระดูโอผัด <laughs> โอ้ย
ยังไงต้นฮัก
ครับ อร่อยดีครับจัดเลย
เจ้ายังไม่ครบ8 นาทีไหม ถ่ายสวนคืนมาก็ได้
โอ้ไม่ มันดับไปแล้ว
เหรอ
ครับ
แบตหมด
แบตไม่หมด ไปกดโดนในปุ่มนี้เข้า
เอาให้ไอ้รถไหม
พี่รถมาแล้ว
ไผ่ออก
พี่รถ
ไผ่
ลูกเดี๋ยวลองไง
ตอนนี้เอาตัวไหนล่ะพ่อ
เอาให้รถแล้วตัวไหนก็
เอาเนื้อใส่ เนื้อด้วยยำด้วยโอ้ เอาโอ้เนี่ย
เยอะแยะ
ยำ
เยอะแยะ
50 วินาที
เพียบ
แล้วไงครับพี่รถสวย ปากหวานนะก่อน
โอ้คนสวยแม่อะไรนะช่องอะไรจ้ามา
รถลูกสาวยายรอง
รถลูกสาวยายรองเนาะ
เจ้าเขาบอกนั่งมานั่งกินน้ำกันเลย
บ่ แม่ดอกบริกินเลยยาย
หรือเมื่อบ่
เรามาบ่ได้ยายเอาอากาศหนัก
พอดีว่า ตอนแรกจะทำยำหอยแครงแต่แม่
หอยไม่มีก็เลยมีแต่ไอ้นี่แหละค่ะ
ก็เลยเป็นยำกุ้งสด
เจ้าเขาบ่กินฮะแม่
โอ้เฮ็ดคลิปอยู่
อันนี้จะต้องคงกินน้ำอะไรเนาะ แม่นบ่
เป็นหยังก็
เอาเห็นว่าเพิ่นไปฉีดวัคซีนมา
มันเกี่ยวกันอยู่บ่
จากนี้